สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับบอสหนิงนะคะ บอสหนิงมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ที่บอสหนิงห่างหายหายไปไสมานะคะ ที่บ่ได้มาแบบ ลงคลิปเลยในระยะเวลาห้าเดือนเต็มนะคะ อันดับแรกบอสหนิงขอสวัสดีนะคะ ทุกๆคนที่ มา support นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บอสหนิงตลอดเลยนะคะ แล้วก็มี แฟนคลับต่างๆที่มาคอมเมนต์รวมถึงคนที่ทักทายเข้ามานะคะ ว่าบอสหนิงหายไปไสนะคะบอสหนิงบ่ได้หายไปไสนะคะ เพียงแต่ว่า หลังจากที่บอสหนิงผ่าตัดเนาะนะคะผ่าตัดใหญ่ซึ่งผ่าตัด เนื้องอกในมดลูกนะคะบอสหนิงได้ทำการผ่าตัดเอามดลูกออกนะคะก็เป็นผ่าตัดที่บอสหนิง คิดว่าจะบ่น่าจะมีปัญหาในการพักฟื้นแล้วก็น่าจะแบบหายวันหายคืนแบบเร็วจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามคาดนะคะทุกคนคือหลังจากที่บอสหนิงผ่าตัดแล้วเนี่ย อาการบอสหนิงมันมันมันแย่มากเลยนะคะมันมันทรมานแล้วมันก็ปวดนะคะใส่ระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบนานนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยล่ะกว่าบอสหนิงจะแบบเดินเฮิร์นได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกตินะคะทุกคน แล้วก็หลังจากที่บอสหนิงใส่ระยะเวลาพักฟื้นตัวเองประมาณสามเดือนเนี่ยบอสหนิง บ่ได้ลงคลิปเลยนะคะเพราะว่าร่างกายบ่สดชื่นหน้าตาก็บ่สดชื่นนะคะกะเลยรู้สึกว่าบ่อยากฝืนธรรมชาตินั่นก็คือคันเฮาบ่สำบายก็คือบ่ต้องลงคลิปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะบอสหนิงกะ หลังจากที่บอสหนิงพักฟื้นได้ประมาณสามเดือนเนาะบอสหนิงก็กลับเมืองไทยนะคะไปอยู่เมืองไทยประมาณสองเดือนกว่าๆนะคะ รอบนี้บอสหนิงกลับไปกับครอบครัวนะคะพาย่าไปเที่ยวเมืองไทยพาลูกๆพาคุณสามีนะคะแต่ว่า บอสหนิงน่ะอยู่เมืองไทยกับลูกๆประมาณเอ่อสองเดือนนะคะแต่ว่าสามีกับย่าเนี่ยเราอยู่เอ่อประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ย่า ย่าเที่ยวเมืองไทยอยู่แค่เอ่อสิบห้ามื้อนะคะทุกคน แฟนสามีบอสหนิงก็ต้องกลับมาส่งย่านะคะเพราะว่าย่าเราอยู่เมืองไทยโดนเราก็อยู่บ่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ เอ่อ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะแบบยังบ่ทันได้ชินกับอากาศเนาะเมืองไทยอากาศมันร้อนนะคะเพิ่นก็แบบ เลยอยู่บ่ค่อยได้โดนนะคะก็เลยต้องกลับมาส่งเราก่อนนะคะเพราะนั้นสามีบอสหนิงก็เลยต้องกลับมาเมืองเมื่อกลับมาสเปนก่อนแล้วก็บอสหนิงก็อยู่กับลูกนะคะบอสหนิงเพิ่งกลับมา สเปนเนี่ยได้ สองสามมื้อนี่แหละนะคะก็เลยมาอัปเดตคลิปให้กับทุกคนช่วงที่อยู่เอ่อเมืองไทยเนี่ยบอสหนิงบ่ได้ทำคลิปเลยนะทุกคน แม้แต่ถ่ายรูปก็มีแบบเอ่อบ่ได้เยอะนะคะแบบประปรายเพราะว่า เอ่อบอกตรงๆเลยว่าเอ่อ น่าจะ จักปีแล้วที่ที่ย่าบอสหนิงเลาบ่ได้กลับเมืองไทยอะตั้งแต่บอสหนิงแต่งงานเนาะเราไปงานแต่งงานบอสหนิงแม่นบ่ล่ะก็น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เพิ่งมาปีเนี่ยเราไปเที่ยวเมืองไทยนำบอสหนิงก็เลยรู้สึกว่าอยากมีเวลาให้กับเพิ่นนะคะคันเฮาจะมานั่งอัดคลิปถ่ายรูปตัดต่อคือสิคือสิบ่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือว่ามีเวลาให้กับย่าได้เต็มที่บอสหนิงก็เลย เอ่อแค่ถ่ายรูปนะคะแต่กลับไปทำงานนะคะทุกคนอืมช่วงที่บอสหนิงอยู่เมืองไทยบอสหนิงก็มีการไปไปดิวโปรเจกต์ใหม่ๆกับลูกค้านะคะแล้วก็มีไปดิวโปรเจกต์กับพี่บัวขาวนะคะพี่บัวขาวที่เป็นนักมวยเนาะทีมชาติอ่าระดับดังระดับโลกเลยนะคะที่เพิ่นแบบมีน้ำปลาร้าของตัวเองออกมาแล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆที่เพิ่นกำลังแบบกำลังทำอยู่นะคะที่จะมาร่วมโปรเจกต์กันในการส่งออกนี่แหละก็เลยบอสหนิงก็ พาคุณสามีไปทำงานด้วยนะคะเอาสามีเอาลูกไปเฮ็ดงานด้วยไปดิวกับพี่บัวขาวนะคะ กะเนี่ยแหละค่ะชีวิตประจำวันของบอสหนิงกะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองเอ่อ หลังจากที่เฮาผ่าตัดนะคะทุกคนบอสหนิงกะมี เอ่อเขารู้สึกรู้สึกว่าร่างกายตัวเองบ่ค่อยแข็งแรงคือเก่านะคะบ่สามารถที่จะ นอนดึกได้คือสมัยเฮาเป็นสาวๆนะคะ โอ้สมัยตะกี้บอสหนิงอ่ะ ตื่นขึ้นมาเรียนตีสามตีสี่ก็ยังได้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือคิดว่าร่างกายเฮาบ่ไหวแล้วนะคะตั้งพอเฮาเริ่มอายุสี่สิบห้า สี่สิบหกเนี่ยคือบ่ไหวแล้วนะคะบอสหนิงรู้สึกว่าตั้งแต่บอสหนิงตัดมดลูกออกไปสิ่งที่เฮ็ดให้บอสหนิงรู้สึกเลยนะคะเปลี่ยนแปลงเลยอันดับแรกก็คือในเรื่องของความโทรมของผิว นะคะผิวนี่แบบเหี่ยวผิวแห้งนะคะแห้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่าโทรมนะคะทุกคนรู้สึกว่าแก่แบบหน้าตาแก่แบบฮวบเลยนะคะทุกคนเออแบบ รู้สึกเครียดเลยโอ๊ยตายแล้วทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเฒ่าลงเยอะมากเลยตั้งแต่ตัดมดลูกออกไปนะคะแล้วก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ บอสรู้สึกว่ามันหายไปนำก็คือมวลกล้ามเนื้อ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหายไปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคน จากที่แบบผิวตึงๆตอนนี้บ่ตึงแล้วนะคะทุกคน เออรู้สึกว่าอุ๊ยฉันต้องขยันออกกำลังกายแล้วนะคะก็คือนี่คือเอฟเฟกต์ของการตัดมดลูกนะคะบางคนน่ะบางคนตัดมดลูกออกไปก็จะบ่ได้มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะคะทุกคนอ่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บอสหนิงเจอกับตัวเองเนาะนะคะเป็นสิ่งที่หลังจากที่บอสหนิงตัดมดลูกไปแล้วบอสหนิงบอสหนิงก็เกิดเอฟเฟกต์นะคะก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยนะ อาจจะบ่แน่ใจนะคะบอสหนิงก็นัดคิวคุณหมอแล้วเพื่อที่จะปรึกษาในการกินฮอร์โมนเพิ่มนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า บ่ไหวอะร่างกายเฮาบ่ไหวร่างกายเฮาเปลี่ยนไปหลายตั้งแต่เฮาตัดมดลูกนะคะ อ่ะที่นี่นะคะในเรื่องของสภาพสุขภาพแล้วหนึ่งนะคะที่เฮ็ดให้บอสหนิงรู้สึกห่างหายจากหน้าจอไปนะคะอันดับที่สองก็คือในเรื่องของเวลานะคะโอเคแหละเฮาผ่าตัดมดลูกแต่เฮาก็สิ่งที่เฮาได้กลับขึ้นมาก็คือในเรื่องของเวลาเนาะเฮาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นบำบัดจิตใจตัวเองมากขึ้นอยู่กับธรรมะนะคะอยู่กับการนั่งสมาธิแล้วก็ อยู่กับการทำงานนะคะมันก็เฮ็ดให้เฮาสามารถที่จะแบบอยู่ได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนะคะก็มีครอบครัวมีลูกๆมีสามีนะคะให้กำลังใจมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบอยู่ได้นะคะในเรื่องของสุขภาพส่วนในเรื่องของการงานบอสสิงห์รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะมีขึ้นมีลงแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เฮาต้องทำความเข้าใจแล้วก็พัฒนากับมันอยู่ตลอดเวลานะคะมันเป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือพอเฮาเริ่มอายุสี่สิบห้า สี่สิบหกเนี่ยเฮาจะได้ เข้าใจอ่า เขาเอิ้นว่าได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเฮาต้องการอีหยังแล้วก็บ่ต้องการอีหยังนะคะแล้วก็บ่อยากเสียเวลาไปกับสิ่งใดบ้างนะคะสิ่งใดที่เฮาอยากให้คุณค่าสิ่งใดที่เฮาอยากอ่าโฟกัสนะคะเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์เนาะนะคะต่อตัวเราเองนะมันมีต้องมันต้องมีประโยชน์นะคะต่อไปนี้สิ่งที่เฮาจะไขว่คว้าสิ่งที่เฮาจะโฟกัสหรือว่าสิ่งที่เฮาจะต้องเลือกที่จะเมิงเลือกที่จะฟังเลือกที่จะคบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะคะเพราะว่าเราจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไร้สาระเนี่ยก็คือสิบ่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเราอายุหลายขึ้นเนาะนะคะ ที่นี่ตุลาเนี่ยบอสซิงก็จะกลับเมืองไทยอีกนะคะทุกคนตุลาเนี่ย เอ่อบอสซิงจะกลับไปเมืองไทยประมาณยี่สิบมื้อนะคะจะไปทำบุญให้กับคุณพ่อหลังจากกลับมาจากเดือนตุลาเดือนธันวาบอสซิงก็จะกลับเมืองไทยอีกค่ะ กลับไปฉลองปีใหม่นะคะก็คือไปฉลองคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่อยู่เมืองไทยเพราะว่าบอสซิงรู้สึกว่า อยู่เมืองนอก บอสซิงทำทุกปีแล้วก็อยากกลับไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะคะเพราะว่าอยาก อยากให้ลูกๆเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับเอ่อครอบครัวทางฝั่งไทยเราบ้างเนาะนะคะอยากอยากให้เขาได้แบบซึมซับในเรื่องของวัฒนธรรมไทยเอ่อได้อยู่กับ เอ่อ เขินว่าธรรมชาติได้เรียนรู้สังคมนะคะเอ่อสิ่งเราเนี่ยต่างๆเนี่ยนะคะอยู่กับครอบครัวของเฮาเนี่ยเอ่อมากขึ้นเนาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่บอสนิงเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะบอสนิงก็อยากให้เพิ่นได้มีโอกาสได้อยู่กับลูกกับหลานเนาะได้เห็นแบบ บ่อยๆได้เห็นดูๆเนาะเพิ่นก็แบบ เฒ่าแล้วเฮาบ่รู้ว่าเพิ่นจะได้อยู่กับเฮาโดนส่ำใดนะคะคันเฮาสามารถที่จะ พาลูกๆกลับไปกราบไปไหว้เพิ่นแล้วก็ให้เวลากับเพิ่นได้เฮาก็ทำนะคะ เอ่อความโชคดีของบอสหนิงก็คือสามี support นะคะสามีเป็นกำลังใจให้สามี support เอ่อทุกด้านนะคะเอ่อก็เลยรู้สึกว่าโชคดีตรงนี้ที่เพิ่นเข้าใจนะคะ อีกอย่างหนึ่งสามีบอสหนิงสามารถที่จะเข้ากับครอบครัวของบอสหนิงได้อยู่นำได้กินนำได้นะคะเป็นคนง่ายๆสบายๆมันก็เลยรู้สึกว่าเฮาบ่ต้องไป เอ่อคิดมากหรือว่าเฮาบ่ต้องไปฝืนธรรมชาติอีหยังนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละนะคะปีนี้ก็จะพยายามกลับเมืองไทยแบบให้บ่อยขึ้นนะคะ เอ่อนี่ก็เป็นสิ่งที่บอสหนิงได้เจอกับตัวเองนะคะหลังจากที่บอสหนิงผ่าตัดมาเนี่ยบอสหนิงรู้สึกว่าอืมอาจจะต้องให้ เอ่อเวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะก็คือใส่ใจนะคะแล้วก็โฟกัสเนาะสุขภาพของตัวเองมากขึ้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้นเนาะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองนำแหละนะคะให้โอกาสตัวเองได้เอ่อ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮาแบบจมปักแล้วก็อยู่กับมันน่ะแต่ เอ่อความรู้เหล่านั้นหรือว่าหลักการเหล่านั้นมันอาจจะใช้บ่ได้แล้วในปัจจุบันเฮาก็ต้อง เอ่อยืดหยุ่นนะคะแล้วก็เปิดการรับฟังแล้วก็มองโอกาสใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเอ่อได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตนะคะตัวเองมากๆขึ้นเนาะบ่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มันแบบดีขึ้นนะคะทุกคน เอาละนะคะบอสหนิงก็ได้มาอัปเดตนะคะเรื่องเล่าของบอสหนิงให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าบอสหนิงห่างหายไปไสแล้วก็ เอ่อเฮ็ดหยังอยู่แต่ตอนเนี้ยสุขภาพบอสหนิงเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวบอสหนิงจะพยายามที่จะกลับมาแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็บอสหนิงก็จะไปติดตามทุกคนเช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ